ครับผมนายไพจิตร ไชยคราม ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลนาถ่อนอำเภอธาตุพนม ซึ่งปัจจุบันก็เป็นข้าราชการบำนาญสังกัด อยู่กระทรวงศึกษาธิการ
ขอเดชะ
มาเป็น
ใต้ฝ่าละอองพระบาท
ประธานสภาวัฒนธรรมมาตั้งแต่ปี 2543 มาตลอด
บรมราชกุมารี
4 สมัยแล้ว
เทพรัตนราชสุดา
ทีนี้ก็สำหรับทางด้านชนเผ่าของตำบลนาถ่อนนั้นคือชนเผ่าไทยกวน
สมเด็จเจ้าฟ้าผู้ครองใจไทยประชา
ไทยกวนนั้น มีถิ่นกำเนิด เมื่อก่อนเมื่อ
พระคือหลักชัย
ศตวรรษที่
วัฒนธรรมนำประเทศ
12 ในแคว้น 12 จูไทย
ไทยทั่วเขต
ชนเผ่า
ทั่วแคว้นต่างหันษา
ไทยกวนกวนกู่หรือไทยกวนนั้น
สนองพระราช
เป็นชนเผ่าไทยชนเผ่าหนึ่ง
ปณิธาน องค์จักรา
ซึ่ง
พระคือ
ตั้ง หลักฐานอยู่ที่
มิ่งขวัญบูชา
12 จูไทย
ยิ่งยืนนาน
ขุนบรม ผู้ปกครองเมืองแถง
ขอพระองค์ ทรงเกษมสโมสร
ซึ่งมีหมู่บ้านหรือหัวเมืองที่ขึ้นกับเมืองแถง
รวงประสบ
เป็นเมืองบริวารก็คือ
นิกร ตั้งจิต
เมืองนาน้อยอ้อยหนูปู่แสนบางนางแสนเกล้า
อธิษฐาน 2 เมษาพระราชสมภพ
จากนั้นก็ได้ มีการ
บรรจบการ
เกิดภัยพิบัติขึ้น
พระชนยิ่ง
เนื่องจากว่า
ยืนนาน
ถูกการลุกลานแย่งการทำมาหากินหรือเกิดสงครามจีนและพวกฮ่อ
ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายอนุกูลกาญจนานุกูลชัย
รบกวน จึงได้พากันอพยพถอยร่นลงมาทางทิศใต้
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม และประชาชนชาวจังหวัด
มาพบ กับบริเวณที่
นครพนม
มีความอุดมสมบูรณ์ภายในหุบเขา ซึ่งมีเมืองหลวงโป่งลิงเป็นเมืองหลวง
กับท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนมนะครับประธานในพิธี
ในตอนนั้น ก็ มีเมือง
ได้กล่าวถวายสดุดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ผาบังวังคำ อยู่ล้อมรอบ เป็นเมืองบริวาร
หลังจากนี้ไปนะครับก่อนที่ท่านจะได้กล่าวเปิดงานนะครับก็จะเป็นพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับผู้
มีความสุข สบายมาแต่ว่าระยะหลังต่อมาเกิด ขาดแคลนทางด้านอาหารการกินหรือว่าเกิด
สนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้นะครับโดยมีสภาวัฒนธรรมอำเภอ
สิ่งที่เป็น อุปสรรค ต่อการ
ทั้ง 12 อำเภอ
ดำรงชีวิต ก็เลยอพยพลงมาทางทิศใต้ตามลำแม่น้ำเซเรียกว่าเซน้อยหรือเซบั้งไฟ
นะครับและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็ขอให้ท่าน ได้เตรียมพร้อมขึ้นรับมอบเกียรติบัตรจากท่าน
ก็มีกลุ่มที่มาด้วยกัน
ผู้ว่าการจังหวัด เริ่มที่สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองนครพนม
เช่น ชนเผ่าผู้ไทย
เชิญนะครับประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองนครพนมครับเชิญครับบนเวทีครับ
ชนเผ่ากะเลิง แล้วก็ ชนเผ่าอื่นๆอีก
ลำดับต่อไปนะคะเป็นพิธีมอบเกียรติบัตร
มาตามลำแม่น้ำเซน้อย
ให้แก่หน่วยงานที่ให้การสนับสนุนเข้าร่วมโครงการอนุรักษ์
พอมาถึง ตรงข้าม กับ เมืองมรุขานคร
มรดกไทยจังหวัดนครพนมค่ะหน่วยงานแรกนะคะขอเรียนเชิญสภาวัฒนธรรม
คือ ในพื้นที่ของตำบลดอนหงส์ อำเภอธาตุพนม
อำเภอเมืองนครพนมค่ะ
ชาวไทยกวนก็เลยข้ามมาอยู่กับ
ครับตามด้วยท่าอุเทนนาว่าเรนูบ้านแพงนาพงนาแก
บรรพบุรุษที่เดินทางมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็คือพญาฟ้ามุงเมือง
นะครับเตรียมเอาไว้เลยนะครับ
ซึ่งเผ่าไทยกวน
อาจารย์จำลอง
ที่มานี้มีอยู่สองกลุ่ม
นะครับ มา
ก็รวมด้วยคณะที่มามี4กลุ่มทั้งหมดก็คือ 1กลุ่มที่
ครับ
เป็นชนเผ่าไทยกะเลิง มาอยู่หมู่บ้าน
สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองนครพนมต่อไปครับ
หนองหวายสายบ่อแกอำเภอนาแก
สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองท่าอุเทนนะครับเชิญครับ
แล้วก็กลุ่มที่ 2 เป็นผู้ไทย ผู้ไทยวังและก็ผู้ไทยกระโปอยู่ที่เรนูนคร
ครับยืนรออยู่ข้างบนเลยนะครับ
กลุ่มที่ 3ก็เป็นไทยกวน ที่มากับพญา ชัยทรงยศ
สภาวัฒนธรรมอำเภอนาว่านะครับตามลำดับ
ก็เป็นคน ที่อยู่ในหมู่บ้าน ทุ่งมน แล้วก็โคกสว่างดอน
อำเภอนาว่า
สภา
หงดง
ครับ
วัฒนธรรมอำเภอนาว่าค่ะ
ขวางกลุ่มที่
ผู้แท
อยู่ไหม
กลุ่มนี้
เรณนครก่อนก็ได้ครับท่านอดีตนายกรัฐนครคงทาน
เป็นกลุ่มที่อยู่ใน ฝั่งทางทิศเหนือของแม่น้ำหมู่ฮวก
ฝ่ายวัฒนธรรมอำเภอเรณูนครนะครับ
โดยการนำของพ่อพญาฟ้ามุงเมืองเป็นบรรพบุรุษอยู่แล้ว ก็พากันมาอยู่ก็คือชนเผ่านาถ่อนเนี่ยนะครับแล้วก็เดินทางไปทำมาหากินตามลำน้ำบ่อฮวกขึ้นไปทางด้านเหนือโดยการนำของแม่เฒ่าศรีสองเมืองพอมาถึงบ่อทานาเกลือที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยกุ้งหอยปูปลาอุดมสมบูรณ์ป่าไม้แล้วก็
อำเภอบ้านแพงครับท่านอาจารย์ถนอมครับ ต่อไปอำเภอนาแกนะครับ
ยานาง บ่อทานาเกลือสีเทาแล้วก็เต็มไปด้วยยาสมุนไพรก็เลยปักหลักอยู่ตรงนั้นแต่เนื่องจากว่าอยู่ที่วังขอนแก่นนี้มันทำให้เกิดเวลาฤดูแล้งมาน้ำจะกร่อย
ครับอำเภอนาแกนะครับท่าน ผู้ในการ
น้ำ
โรงเรียนนาแกพิทยาคม
เนื่องจากมันเป็นบ่อเกลือก็น้ำ
พอบุญเรื่องสิมาลีครับ
ไม่อร่อยว่ากันอย่างนี้แล้วก็ย้ายไปอยู่เมือง
ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอนาแก
หมู่บ้านทางทิศตะวันตก
อำเภอต่อไปครับ
คือหมู่บ้านผามเพียง
อำเภอนาทมนะครับ
จากนั้น เกิดโรคระบาดเกิดฝีดาษ
ต่อจากอำเภอ
ก็เลยอพยพจาก
นาทมนะครับเป็นหอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ
บ้านผามเพียง
ศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดนครพนมชมรมดนตรีนาฏศิลป์
มาพบกับดินแดนนั้นเป็นที่ราบสูงน้ำท่วมไม่ถึงเป็นป่าดงไม้ถ่อนเต็มไปหมด
มูลนิธิบุตรจันทร์ และอดีตประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมนะครับป๋าสุเทพศึกษาพัฒนา
นานอกอยู่ ทางตะวันตกเป็นนานอกตะวันออกเป็นนาในจะมี
เชิญตามลำดับเลยนะครับ
ทุ่งใหญ่อยู่ทางสองฝากฝั่ง
ครับหอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครพนม
ก็เลยเหมาะสมซึ่งจะเป็น
คุณรัตดา
ที่ตั้งหมู่บ้านเนื่องจากว่าร่มเย็นเป็นสุขก็เลยยึดเอาตรงนั้นเพื่อเป็นมงคลนามก็เลยเอา ทุ่งนามาบวกกับป่าไม้ถ่อนก็เลยเป็นบ้านนาถ่อนตั้งแต่นั้นมาจนถึงบัดนี้
ศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดนครพนมเชิญครับ
ขอบคุณครับ